สวัสดีครับ วันนี้มีข้อควรระวังการเล่นโดรนมาให้ฟังนะครับ ซึ่งผมเจอกับตัวเลยครับแหม มันเกิดจากความประมาทนี่เองนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นคงจะเป็นเรื่องใบพัดโดรนนะครับ ขันให้แน่นหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แน่น มันเกิดการหลุดขึ้นมาที โดรนคุณจะร่วงไม่เป็นท่าแน่นอนนะฮะ ก็คือพยายามดูเช็คเช็คก่อนนะฮะว่าเราจะบินเราก็ต้องเช็คเอาไขควงที่เขาแถมมาให้นะลองขันขันดูนะครับ ให้มันตึงมือเท่านั้นนะฮะ การที่โดรนบินไปโดนเฉี่ยวชนอะไรพวกนี้ น็อตเนี่ยมันจะเริ่มคลายตัวนะฮะถ้าเราปล่อยไว้ นานๆมันก็อาจจะคลายตัวเรื่อยๆนะฮะใบพัดมันก็มีโอกาส ร่วงไปได้หลุดร่วงไปได้นะฮะโดรนก็อาจจะเสียการทรงตัวนะครับ สองก็ฮะโดรน จี พี เอส นะครับถ้าเล่นในที่ร่มนะครับก็ พยายามบังคับให้ ดีๆนะฮะให้นิ่งเข้าไว้นะครับเพราะว่าการที่เราไม่ใช้ จี พี เอส เนี่ย ให้มันลงจอดอัตโนมัติเนี่ยอาจจะมีผลทำให้สัญญาณมันสะท้อนได้นะครับโดรนของผมที่ตอนนั้นที่ลองเล่นดูนะครับแบบบินต่ำๆเนี่ยฮะแต่กดสัญญาณกด ปุ่มให้มันจอดลงอัตโนมัตินะครับ มันก็เกิดอาการแฮงก์ขึ้นมานะฮะบินขึ้นบินลงชนโน่นชนนี่ชนใบพัดชิบหายหมดเลย <laughs> ต้องเปลี่ยนใหม่เลยหมดเลยนะครับนะฮะ อันที่สามนะฮะเนี่ยเกิดจากความประมาทของผมเองนะครับก็ฝา รีโมทคอนโทรลควบคุมโดรนนะครับก็ ต้องใส่ตลอดนะครับเพราะว่า เราจะไม่รู้เลยว่า ถ่านมันจะหลุดออกมาเมื่อไหร่นะครับถ้าถ่านมันหลุดเมื่อไหร่นะฮะ โดรนก็จะเสียการทรงตัวเหมือนกันนะครับมันก็จะบินขึ้นบินลงของมันนะฮะอันนี้คือรอบที่สองนะครับก็เสียใบพัดไปอีกสองสามอันนะฮะ แต่ถ้า เราเช็คนะครับ มันก็จะช่วยให้เรา save ใบพัดได้และอาจจะ save การร่วงหล่นใส่หัวชาวบ้านได้นะครับ ก็ ที่ผมเจอมาก็มีแค่นี้นะครับก็เลยอยากมาแชร์ให้ฟังว่าการเล่นโดรนเนี่ยก็ต้องใส่ใจรายละเอียดหน่อยเพราะว่า เวลาเราบินเนี่ยมันจะต้องไปบิน สูงนะฮะเวลามันตกลงมาเนี่ยมันจะมี แรงของมันที่มัน เรียกว่าตกใส่หัวคนก็ ถึงก็ตายได้นะครับนะฮะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ